ไม่เคยคิดว่าผมอยากจะอยู่ในการเมืองจนเป็นอาชีพถึงหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบปีผมไม่เคยมีความคิดนั้น แต่การที่ไปพูดอย่างนั้นล่วงหน้าเนี่ยคุณภิญโญอาจจะไม่เชื่อผมหรือท่านผู้ฟังทางบ้านผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่เชื่อผมว่าเอ๊ะมันมีอย่างนี้จริงๆดังนั้นมันต้องเป็นเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อืม อืม
แล้วก็อาจจะคุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วพิสูจน์แล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
เออเวลาที่พิสูจน์ที่ดีที่สุดก็คือเวลาที่ผมเข้าไปทำงาน
อืม
สมมุติแล้วกันว่าผมมาของานคุณภิญโญทำ
ครับ
คุณภิญโญบอกจะทำได้หรือเปล่า
อืม
สิ่งที่คุณภิญโญคิดคุณภิญโญต้องบอกอ้าวงั้นให้ลองทำดู
ครับ
นี่ก็คือคำตอบที่ผมจะบอกคุณภิญโญว่าคุณภิญโญกับประชาชนทางบ้านก็ต้องให้ผมลองทำดู
ครับ
ก็ถ้าเกิดคุณให้โอกาสคนมาตั้งเยอะแยะแล้วถ้าคุณให้โอกาสผมอีกสักคนหนึ่งก็ไม่เห็นเสียหายอะไรนี่ครับ
อืมครับ
ในเมื่อมีหลายครั้งหลายคราที่นักการเมืองบางคนเนี่ยพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณยังเชื่ออยู่เลย
อืม
แล้วเชื่ออยู่เป็นประจำยกตัวอย่างเช่นการปลองดอง
ฮะ
ผมขอพูดณวันนี้เลยว่าผมไม่เชื่อว่านักการเมืองจะปลองดอง
ตกลงมันปรองดองกันได้จริงไหมฮะ
มันจะปลองดองได้ยังไงมันพื้นฐานของนักการเมืองคือการแย่งชิงอำนาจรัฐ
อืม
การแย่งชิงอำนาจรัฐต้องแข่งขันต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้มาเป็นรัฐบาลเพื่อเอานโยบายลงไปสู่ประชาชน
ครับ อืม
และคำว่าปลองดองเนี่ยมันมีหลายครั้งหลายคราที่เมื่อถึงเวลาที่จะปลองดอง คนชกต่อยกัน คนมีเรื่องมีราวกันคนที่ฆ่ากันตายไป
อืม
จริงๆเราน่าจะไปปลองดองเอาช่วงนั้น
ครับ
แต่จริงๆเราไม่ได้ เอ่ยสักคำเราไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำครับว่าณเวลานั้นมีคนบอกว่าเออขอปลองดองผมมีเห็นแต่ว่านักการเมืองสองฝั่งต่อสู้กันอย่างเข้มข้นเพื่อจะเอาชนะ
นี่มันพรรคเก่าคุณชูวิทย์นะฮะพรรคเก่าคุณชูวิทย์หัวหน้าเก่าคุณชูวิทย์
คือถ้าพูดจริงๆเนี่ยเอออย่าง พรรคชาติไทยที่ผมอยู่เนี่ย
ครับ
จริงๆคุณมิโยผมไม่เคยถือว่าเป็นพรรคนะ
อ้าวแล้วเป็นอะไรฮะ
ผมถือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด
โอ้ยคุณบรรหารโกรธตายพูดอย่างนี้
คือคุณบรรหารโกรธก็โกรธเพราะว่าคุณบรรหารเป็นแค่หัวหน้าพรรคไม่ใช่
ครับ
นายจ้างผม
อืม
ดังนั้นผมไม่ใช่ลูกจ้าง
ฮะ
ของท่านบรรหาร
ครับ
ถามผมผมเคารพแต่ผมไม่เคยนับถือ
อืม
เพราะว่าคนที่จะนับถือได้ต้องมีอุดมการณ์
ฮะ
ต้องมีความมั่นคงในอุดมการณ์ แล้วจะต้องมองประชาธิปไตยเนี่ยมีความหลากหลายสามารถรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างได้
อืม
การที่คุณไม่มีความคิดไม่ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างจากผมเสมือนหนึ่งว่าคุณก็ไม่เชื่อถือในระบบประชาธิปไตยแต่ต้นแล้ว
อืม
ดังนั้นการที่มาทำงานการเมืองเนี่ย ก็มันก็ไม่ใช่พรรคสิครับเพราะว่าพื้นฐานของประชาธิปไตยคือพรรคการเมือง
ครับ อืม
ดังนั้นเมื่อไม่ใช่พรรคผมก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียกเป็นพรรคการเมืองผมก็ต้องเรียกเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด
ครับ พอคุณชูวิทย์เป็นอย่างนี้เขาเลยบอกว่าเนี่ยชูวิทย์คุมไม่ได้ไปพรรคไหนก็เลยไม่กล้ารับเพราะว่าคุณบรรหารยังเข็ดเลย
นี่นี่ไงครับคุณวิโยผมขอพูดเรื่องนี้ให้ฟังอีกนิดหนึ่งคือในระบบนักการเมืองของเราเนี่ยจะมาเรียงคิวตามคิวกันมา
อืม อ่าเชิญฮะ อืม
การตามกันมาเนี่ยหมายความว่า transform ความคิดมาจากนักการเมืองรุ่นเก่าสู่นักการเมืองรุ่นใหม่เมื่อนักการเมืองรุ่นใหม่เข้าไปอยู่ในวงจรนี้ก็จะซึมซับรับเอาความคิดแบบเดิมๆมาตลอด
อืม
นี่เป็นเหตุผลที่ว่าผมอยากจะเรียกร้องให้นักการเมืองที่ข้ามจากวงนอกและเข้ามาทำงานเนี่ย คุณจะได้ vision ใหม่ๆอย่างผมเนี่ย
อืม
ผมไม่เคยเดินตามนักการเมืองคนไหนมาก่อนอยู่ๆผมก็โดดเข้ามา
ครับ อืม ฮะ
อันนั้นเป็นประโยชน์กับผมจริงๆเพราะว่าผมไม่เคยที่จะไปซึมซับเอาวิธีการเก่าๆมาใช้
อืม
วิธีการเก่าๆที่คุณจะต้องใช้วิธีการเชือดเฉือนวิธีการฟาดฟันวิธีการ ที่จะมาแข่งขันกันแล้วก็ปากพูดอย่างใจมาพูดอย่าง การปลองดองเนี่ย ใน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 ช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราต้องสังคมต้องการเรียกร้องความปลองดองเรากลับไม่เคยเห็นนักการเมืองปลองดองเลยสักคน
อืม
มีแต่นักการเมืองต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองชนะ
อืม
บนซากปรักหักพังของประชาชนก็ช่างมัน
ฮะ
ในขณะเดียวกันเราเห็นพรรคร่วมซึ่งไม่สนใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
อยู่เฉยๆเพื่อกอดเอาอำนาจกอดเอาผลประโยชน์เป็นรัฐบาลต่อไป
ฮะ
และท้ายสุดเนี่ยเมื่อวันที่เราใกล้เลือกตั้งวันที่ใกล้จะตัดสิน
อืม
วันนั้นนักการเมืองออกมาว่าผมขอปลองดอง
ฮะตกลงมันเรื่องจริงไหมฮะที่พูดเรื่องปลองดองกันเนี่ย
เอ๊ะแล้วคุณ แล้วคุณแล้วคุณจะปลองดองเรื่องอะไรในภาวะการนี้เพราะว่าเวลาการนี้เนี่ยเมื่อคุณใกล้เลือกตั้งแล้วเมื่อไหร่คะแนนใกล้จะตัดสินไปเมื่อไหร่แสดงว่าณเวลานั้นคุณก็คือนักการเมืองธรรมดาคนหนึ่งที่คุณต้องสร้างภาพ
ครับ อืม ครับ
คุณต้องแสดงให้ประชาชนในสังคมเพื่อไปเลือกคุณ
อืม
และสังคมไทยเราเนี่ยมองอะไรผิวเผิน
ฮะ
มองผิวเผินมาก
อืม
ยิ่งถ้าเกิดคุณไปมองสังคมของคนกรุงเทพแล้วก็ยิ่งผิวเผินใหญ่แต่ผมคิดว่าคนกรุงเทพเนี่ยไม่รู้เรื่องการเมืองเท่าคนต่างจังหวัดเสียด้วยซ้ำนะ
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อ่ะคุณดูคนกรุงเทพแล้วกันเช้าไม่รีบไปทำงานเที่ยงรีบกินข้าวเย็นรีบกลับบ้าน
ครับ อืม อืม
แล้วเอาเวลาที่ไหนไปรู้จักสสเขตตัวเองไม่มี
ครับ อืม
ส่วนนักการเมืองที่อยู่ท้องถิ่นต่างจังหวัดประชาชนงานศพงานตายงานแต่งถนนเสียถนนพังเข้าหา
ไปหมด อืม
สสเขตหมดสสเขตก็อยู่ได้ด้วยระบอบอุปถัมภ์
อืม
ค้ำชู
อืม
จนวันหนึ่งมีบุคคลคนหนึ่งมาทำลายระบบนี้เป็นระบบขายตรงไปเสีย
ฮะ ครับ
คนนั้นชื่อว่าทักษิณชินวัตร
ครับ
เมื่อทักษิณชินวัตรตั้งพรรคขึ้นมาแล้วข้าม หัวคะแนนข้ามกลุ่มระบอบอุปถัมภ์และขายตรง
อืม ไปถึงประชาชนเลย
เอานโยบายไปขายให้กับประชาชนเลย
ครับ
และเมื่อประชาชนเห็นแล้วว่าโอ้แทนที่จะได้ห้าร้อยบาทพันบาทแต่วันนี้ ได้นโยบายที่ตรงลงมาเลยก็ดีกว่า
อืม ฮะ
แต่คุณอย่าลืมว่าในวันนั้นเนี่ย คุณเรียกร้องหรือใครๆในสังคมเรียกร้องไม่ใช่เหรอครับ
อืม
ผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม
มี conflict of interest
อืม
มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
เต็มไปหมด นะฮะ
อ่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณก็เอาพรรคการเมืองพรรคหนึ่งขึ้นมาทำงาน
อืม
อ่ะแล้วเขาทำไปสักพักหนึ่งคุณก็กลับอีกว่าเอ๊ะไอ้นโยบายประชานิยมเนี่ยถ้าจะดีกว่า
ฮะ อืม
ไอ้ฝรั่งเขาเรียกว่าระบบนี้ว่า populism คือประชานิยม
อืม
ซึ่งจริงๆนะถ้าใช้จากอเมริกาใต้อเมริกากลางระบบนี้มันล่มสลายไปหมดแล้ว
ครับ
แต่คนไทยเรารับ
อืม
เหตุผลที่รับเพราะอะไร
ฮะ
ผมผมตั้งความตั้งข้อสังเกตอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะเหตุผลที่รับอะไรถ้าเขาอ้างว่าตัวเองเป็นคนอีกชั้นหนึ่ง
อืม
คนที่เป็นหัวหน้าก็น่าจะเป็นคนชนชั้นเดียวกันนะ
ครับ
เช่นถ้าเกิดผมเกษตรกรผมจะตั้งเป็นนายกสมาคมเกษตรกรผมก็น่าจะเคยเป็นเกษตรกร
อืม อืม
ตรงนี้เป็นเรื่องที่แปลกในสังคมไทยว่าเป็นสังคมที่แบ่งปันอำนาจแล้วก็คอยแบ่งปันอำนาจมาตลอดถ้าใครคนหนึ่งขึ้นมาครองอำนาจนานเกินไปเขาก็จะขออำนาจกลับ
อืม คุณชูวิทย์คุณทักษิณเนี่ยที่พังไปเนี่ยพังเพราะอะไรในมุมของคุณชูวิทย์
แล้วคุณทักษิณแกไม่รู้จักแบ่งปันอำนาจ
ครับ
ในสังคมไทยอย่างที่ผมบอกเป็นสังคมของการแบ่งปันอำนาจมีอำนาจเก่า อำนาจขุนนางอำนาจนายทุน
อืม
เมื่อ คุณทักษิณแกรวบอำนาจสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เนี่ย
นะฮะ
ก็เท่ากับว่าทุกๆอย่างมาอยู่ในมือแกคนเดียว
อืม
แกมีอำนาจมากเกินไปณวันนั้นนะ
อืม ครับ
เมื่อมีอำนาจมากเกินไปสังคมเนี่ยที่มีอำนาจแบ่งปันกันเนี่ยก็เห็นว่าตระหนกว่าเอ๊ะทักษิณมีอำนาจมากเกินไปท่าทางจะเป็นภัย
อืม
นั่นคือสิ่งที่วันนี้คุณทักษิณได้เรียนรู้แล้วล่ะว่าวันนี้
ครับ
ถ้าวันที่สามกรกฎาคม พรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณได้สองร้อยห้าสิบเอ็ด แม้จะได้คะแนนเสียงมาก
อืม
เกินกึ่งหนึ่ง
ฮะ
คุณทักษิณก็จะต้องเอา
พรรคร่วม
พรรคร่วมเข้าไปอยู่ด้วยเพื่อแบ่งปันอำนาจนั้น
อืม ครับ
การไม่แบ่งปันทำให้คุณทักษิณโดนบอยคอตบ้างละ
อืม
คุณทำให้คุณทักษิณไม่มีใครไปร่วมวงด้วยละ
ครับอืม
อันนี้หมายถึงในวงของรัฐบาล
ครับ
แต่คุณวิโยอาจจะมองผมเอ๊ะคุณชูวิทย์แล้วคุณไม่เห็นมีพวกผมบอกผมไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลเพราะว่าผมเป็นฝ่ายค้าน
อืม ฮะ
การที่ฝ่ายค้านมีกลุ่มหรือมีผลประโยชน์มากเกี่ยวข้องด้วยเป็นอันตรายมากกว่าเป็นผลดี
ครับ อืม คุณชูวิทย์เหลือ สองสาม นาทีทิ้งท้ายเราคุยกันมาขนาดนี้เนี่ย
ครับ
คุณชูวิทย์เห็นทางออกทางการเมืองของประเทศไทยไหมฮะ
ผมไม่เห็น ผมไม่เห็น
อืม
แล้วหน้าที่นี้มันเกินกว่าที่ผมคนเดียวจะทำ
ไม่เห็นเลยจริงๆหรือพอเห็นลิบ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 
เห็นลิบๆมันก็เห็นไม่ทัน
ครับ
เหตุผลเพราะว่าในระบอบ ประชาธิปไตยของเราเนี่ยมันใช้สตางค์มากและพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยดำเนินนโยบายโดยการใช้สตางค์ทั้งในการเลือกตั้งทั้งในการลงทุนและคิดว่าการลงทุนทางการเมืองเป็นผลตอบแทนทางธุรกิจอย่างหนึ่ง
ครับ อืม
จนกระทั่งพรรคการเมืองต่างๆเหล่านี้ลืม แง่ คติที่แท้จริงว่าเราเป็นพรรคการเมืองที่เราจะต้องทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนแต่กลับไปทำผลประโยชน์ให้กลุ่มตัวเองให้กวนตัวเองแม้กระทั่งให้พรรคตัวเองเสียมากกว่า
อืม อืม ฮะ อืม อืม ครับ ทางออกมองไม่เห็นแล้วเราจะอยู่กันไปยังไงฮะหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีต่อจากนี้
คือ คือคุณคุณคุณพิญโยการที่จะทำให้สังคมไทยดีขึ้นเนี่ยมันจะต้องทำกันเป็นส่วนมาก
ครับ
ฝรั่งก็อาจจะเรียกว่า majority คือส่วนมากของสังคมเนี่ยร่วมกันทำคุณพิญโยไปตั้งความหวังไว้กับคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้เลย
อืม อืม ผมตั้งความหวังกับคุณชูวิทย์ได้ไหมฮะ
คุณพิญโยตั้งความหวังกับผมก็ได้ส่วนหนึ่งเพราะผมทำหน้าที่ส่วนนั้น
ครับ อืม
ผมไม่ใช่เทวดาที่ผมจะไปทำหน้าที่ได้ทุกอย่างและตอบแทนให้สังคมคุณพิญโยเชื่อผมเถอะผมมาแล้วผมจะทำให้เรียบร้อยทุกอย่าง
อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแล้วผมไม่พูดอย่างนั้นเด็ดขาด
ฮะ อืม
เพียงแต่ผมจะไปทำหน้าที่ตรวจสอบให้คุณพิญโยไปทำหน้าที่ตรวจสอบให้ประชาชนทางบ้าน
ครับ อืม
งานหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยเรื่องทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเป็นพื้นฐานกัดกินประเทศนี้อยู่เนี่ยผมว่ามากมายมหาศาลถ้าเราสามารถที่จะ
ฮะ
save ตรงนั้นไปได้เอาเป็นว่าไม่ต้องเยอะหรอกครับ
อืม
ที่เอกชนเขาพูดกันสามแสนล้านผมพูดเอาแค่
ฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สามหมื่นล้านเนี่ย เพราะก่อนเราสร้างรางรถไฟได้เส้นทางหนึ่งเลยนะครับ
คุณชูวิทย์กล้าชนเหรอฮะเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยที่ประกาศไปเนี่ยกล้าชนเขาจริงๆเหรอฮะ
ทำไม ทำไมผมจะไม่กล้านะ
ครับ
ในเมื่อผมมาแล้วเนี่ย
อืม
แล้วผมชนแน่นอน
ครับ
หลังวันที่สามเนี่ยถ้าคุณให้โอกาสผมเนี่ยวันที่สี่ผมก็เริ่มแล้ว
จะชนแถวไหนเป็นหลักฮะ
ผมจะชนตั้งแต่รัฐบาลผสมก่อนนะ
ครับ
เพราะชุดนี้จะต้องมีแน่นอน
อืม อืม
และไอ้ชุดที่เนี่ยที่สมัยก่อนเรียกร้องการปลองดอง
อืม
แล้วตอนเนี้ย ต่อก่อนนะไม่เรียกร้องแต่ตอนนี้เรียกร้อง
อืม ครับ
แล้ววันที่จะไปจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันอีกเนี่ย
อืม อืม
เพราะผมถามว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยคุณจะทำถูกหรือเปล่าอันนี้ต้องตั้งคำถามก่อนแล้วผมก็อาจจะไปสอบถามก็ได้
อืม ครับ อืม
เรื่องนี้ไม่ผิดหรอกครับเขาตั้งเขาก็ตั้งได้ไปแต่ไอ้ปัญหาที่จะต้องถามก็ต้องถามให้ชัดเจนเพราะไม่งั้นคุณจะอ้างอีกว่าคุณทำหน้าที่เพื่อประชาชนทำเพื่อประเทศชาติ
ครับ อืม ครับ
คุณจะอ้างอีกไอ้อ้างแบบนี้แต่คุณได้ประโยชน์และประเทศชาติกลับเป็นหนี้บุญคุณคุณ
ฮะ ครับ อืมคุณชูวิทย์จะชนจริงๆหรือว่าชนเหมือนนักการเมืองบางคนชนเสร็จเรียกมาเจรจา
ผมไม่ได้เป็นรัฐบาลผมจะมาเจรจากับเขาเรื่องอะไร
ครับ ฝ่ายค้านก็เรียกได้เหมือนกันฮะแม่ดุกันเหลือเกินนะช่วงหลัง
ครับ ผมผมไม่คิด
คุณชูวิทย์จะให้คำมั่นกับประชาชนไงว่าจะชนจริงๆคนที่เขาจะเลือกคุณชูวิทย์เข้าไปเนี่ย
คือผมอยากจะให้คำมั่นกับประชาชนเป็นคำมั่นจากผมเอง
ครับ
ผมยืนยันว่าผมจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านเนี่ยได้ดีที่สุด และผมยืนยันว่าผลประโยชน์ของประชาชนเนี่ยจะตกอยู่กับประเทศชาติมากกว่าจะตกอยู่กับนายทุน
ครับ
เรียกว่าคนไทยเนี่ยไม่กินไข่แพงแล้วกันไม่กินไก่แพงแล้วกัน
อืม ฮะ
มันเป็นไปไม่ได้มันเหลือเชื่อจริงๆว่าคนไทยกับกินไข่กับไก่เนี่ยแพงกว่าคนอเมริกา
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือตอบโจทย์คืนนี้กับคุณชูวิทย์ KamolDavis ครับขอบคุณคุณชูวิทย์มากครับ
ขอบคุณครับ
และผมพิญโยไตรสุริยธรรมายังปลอดภัยจากคุณชูวิทย์นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ